ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้วันที่13 ตุลาคมมื้อนี้66ผมก็ มาพอบ่าวเอ็มเนี่ยครับเที่ยวแรกแห้งหมานมื้อนี้ครับเพิ่นกำลังหาหนูอยู่พุ่นครับ พุ่นนะครับได้หนูสองตัวเลยว่าสันว่าหมานหมานเฮ้ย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  เฮ้ย เนี่ยครับใช่ละ หนูตัวหนึ่งเพียทิมมานี่แล้วเนี่ยใช่ละเบิ้งหนูกันเนี่ยหนูลอยน้ำอยู่นี่ครับ ไอ้หนูตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เพียครับบ่าวเอ็มครับ บ่าวเอ็มผู้หากินหมาน ครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งเพิ่นหาอยู่หมองไหนพุ่น เอา เห็นบ่ พุ่นอ่ะ ผู้ใดสายตาบ่ดีอาจสิแนมบ่เห็นเด้อหนู พุ่นอ่ะทิมหนูมาโตบักไงเลยพุ่นอ่ะ ใส่เบิ้ง ใส่เบิ้งหนู โอ้ยหนูตัวนี่ยังพันตายตัวนี่ เนี่ยนี่มันทิมมุดน้ำนี่แล้วเอ็ม นั่น นั่นหนูตัวบักไงเลยป่ะนี่โอ้โห พูดตัวนึงนั่นตัวนึงนี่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 ตัวนึง เอายกโซ่
หวานเจี๊ยบ
ยกโซ่เบิ้งเดี๋ยวถ่ายรูปกัน หนึ่ง สองหันมาพี่สาม โอเค หันมาพี่น้ำทางนี้
ทางไหน
พี่ทางแดดๆมันมืด นี่มานี่ เราทำหน่อย บอกทำหน่อยยืนคู่กันวะเออหันมายืนหันละ เออ หันมาใกล้ๆกันนี่แม่ยังอยู่ห่างไงเออ เอาหนึ่ง สองสาม โอเค เรียบร้อย ครับนี่แหละครับ คนหากินหมาในหนูสองตัวเลยมื่อนี้พวกน่ะเขาเอิ้นหนูหยัง หนูพุก นี่แหละครับนั่นเองนั่นลูกบ่ ลูกหนูพุก ครับนี่แหละครับ
นั่นหนูของเขา
หากินมันๆเลยพูดน่ะนี่สิไปไสอีกบ้านนี่ สิไปทางไหน พูดแล้วครับบ้านนี่บ่าวเอ็มคนหากินหมานในหนูสองตัวมื่อนี้เที่ยวแรก ผมเสียมลาพระจ่ายไปก่อนบ้านนี่สวัสดีครับผม